ันนี้วันที่24มีนาคม2568ครั้งที่81ข้าเจ้าน,นันทวัฒน์มณีรักนขอถวายเสียงตรวจสาธยายพระสูตรพระปริตรศรัต์ต่างๆถวายไปพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ย่บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคะปัะยนะในบทสวดจากต่อเน,นื่องด้วยเถิดบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสัตตมังวุนิราชาาสัสตนันตุสักขะโมคะทัง สักเคาเมจะรูเปคิริสิกะรัตเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรเถจักขาเมตลุวะนคกะหเนเคหะวัตุเกเตภุมมาจายันตุเทวาชาละถธะละวิสะเมยักขะคันทพพะนาคาตินทันตาสันติเกยังปุนิวะละวะจะนางสาธะโวเมสุนันตุธรรมะสวรรณการลยัมัตันตาธรรมะสวรรณการลยัมัตันตาธรรมะสวรรณกาโลยัมัตันตาบทบูชาพระพุตธนจ้ย อิมินาสกาเลนะพุทธังพิปุชามิอิมวนาสกาเลนะธรรมังพิปุชามิอิมวนาสกาเลนะสังฆังพิปุชามิปดกับพระรัตนตรัยอรหังสมมาสมุทโภพก้าพุทธังพระกันตังอภิวาเจมิสวะขาโตพระกตาโสมุตัมังนัมัสามิสุปฏิปันโนพระกโตสศร้ังโฆสังฆังนัมามิณโมตัสสะพระกัตโตอนาโตสมมาสมุทจะสะณโมตัสสะพระกัตโตอนาโตสมมาสมุทจะสะณโมตัสสะพระกัตโตลาหโตสมมาสมุทจะสะณโมตัสสะพระกัตโตลาหโตสมมาสมุทจะสะ พุทธังสารนังกจามิธรรมังสารนังกจามิสังฆังสารนังกจามิตุติปีพุทธังสารนังกจามิตุติปีธรรมังสารนังกจามิตุติปีสังฆังสารนังกจามิตาติปีพุทธังสารนังกจามิตาติปีธรรมังสารนังกจามิตาติปีสังฆังสารนังกจามิบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัเจนะสติเมหตุสัพพธานัตติเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัเจนะสติเมหตุสัพพธา นาติเมสารนังอัญญังตังโกเมสารนังวัลังเอเตนัสัจจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพทาอดสวดมาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสัพยังภะกวาสัพเเกสุวิหารติกาปิลาวัตถุสมิงมาวเนมหาตาพิกูตสังเกนะสัจติงปัญจะเตหิตพิภูตเตหิตสัพเปหะวะอรหันเตหิตทัศาหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภะกวันตังทัศนายะพิกูตสังกัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะทะโหสิ อะยังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหาวเน์มหาตาพิกุสังเกณัตสติงปัญจะมเตหิสพิกุสเตหิสเปเหวะอรันเตหิตทะสาหิตจะโลกะทาตูหิตเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติภควันตังทัศนายพิกุสังกันจะยนูณะมยามปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะปะสังกะมิตวาภควัโตสันติเกอิปเจกะทาทาภาเสยยามาติ อัตโกตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมัญชิตตังวาพาหังภาษาเลยะปาสาลิตังวาพาหังสัมมิเจยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเจเวสุอัตระหิตาภระขวโตปุระโตปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภะกวันตังทะอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโหเตเอกาเทวตาภระขวโตสันติเกอีมังพาถัง อาภาสิมหาสมโยปะวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะสัมหอีมังธรรมะสมยัยจักขิตาเจวอป,ประราชิต,ตะสังคันติอัตโกอป,ปราเทว,วตาปะจจโตสันติเกอิมังคาสังอาภาสิตัตตพิกโบสมาทะหังสุอิติตังอัตโนอุทุก,กะมะกังสุสารถีวเนตานิคะเหตวาอินทิยานิขันลักขันติปันทิตตาติ อัตโคอปปาติวตาภะวโตสันติเกอิมังกาตังอาปัสสิเจตวะกิลังเจตวะปาลีกัางอินตะกิลังโอหัจมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจักขุมัตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตโคอปปราติวตาภะวโตสันติเกอิมังกาตังอาปัสสิเยเกจิอุตังสรณนังคตาเสะเตการมิสันติอปาคอปายะภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปะลิภูเลสันติติ อัตโกภคกวาพิกุลอมันเตติยเยปุเยนะพิกเวทัสสุโลกาทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติพระถาคตังคัสสัญาพิกุสังคัญจะเจเปแตพิกเวอาเหสุงอติตมัตานังอรหันโตสัมมาสัมพุธาเตสัมปิภครวานานังเอตปรลามาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเหสุงเสยยะสาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตพิกเวพระว,พวิสันติอนาคตะ มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิตพระกัมปตานังเอตตะปรามาเยวะเตเตวัตตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยะตาปิมาย่างเอตตะลหิเออาติกิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิอิตจะยิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทะสาธุกังมานัสิกะโลทะปาสิสามิติเอวัมพันเตติโธเตพิกุภักควาโตปัญจโสสุปภควาเอตตะทับโจะ สิโลกะมะนุตกัสมิจัตปุมมาทัสสิตาเยสิตาคิริพปะหลังพาหิตตาสมาหิตตาโูถูสีหาวะสัตนีนาโสมหังสาภิสัมพุทโนโอทาตมะนะสาสุธาวิปัสสนะมะนาวิลาปิญโยปัญจสเตเจตวาวเนกาปิละวัตเวตโตอมันตะยิสัาสาวะเกสัตเนลเตเทวตกายะอภิกันตาเตวิชานาตาภิกโก เตจะอัตตปะมัคคลปุสุตสาวาพุทธสัจสานังเตสัมปาตุระหุจานังอมนุสสานะทัศนายังอเปเกสัจจะมัตสกุงสหัสสังอัตตะสัตตลิงสัตสังเอเกสัหัสสานังอมนุสสานะมัถะสุงอเปเกนันตะมัตสกุงทิสาสปาพุทธะโหงได้จะสัพพังอภิญญายะวัมกิตตวานะจักุมารตโตอมันตะยิสตาสาวะเกย์สาเสนละเตเทวกายะอภิกันตา เตวิชานานตาพิกาโบเยโวหังอิตาจิสามีพิกาลาหิอนุปุปปสโสสตสหัสสาวักยักขาภุมมากาปิละวัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันัมโตจัสสัจจโนโมสัมมานาพิกกมุงพิกนังสมิติงวนังชะสหัสสาเฮมะวตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันัมโตจัสสัจจโนโมสัมมานาพิกกมุงพิกนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันัมโตจัสสัจจโนโมสัมมานาพิกกมุงพิกนังสมิติงวณัง จินเจเตโสละสสะหัสสายะขานานัตตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยะสัจจโนโมทัตมานาพิกโมุพิกนังสมิติงมนังเรสามิตาปัจจสตายะขานานัตตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยะสัจจโนโมทัตมานาพิกโมุพิกนังสมิติงมนังกุมิพิโรราชค่ะฮิโกเบปุระสะนิเวสนังปิญโยนังสัตะสะหัสสังยะขานังปุปะยิลุปาสติกุมิพิโรราชค่ะฮิโกโสปาคะสมิติงมนังพุทธิสัตมัจจิสังราชา่ัตตะรัตโถ ปะสาสติกันทัพานางพิปติมหาราชายาสัสิโสปุจจปิตัสสะพหะโบอิงชนะมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตอนันตมโตยัสสัจจโนโมธรรมนานพิกโมพิกรังสมิติงวรังทักกิในจะทิสังราชาวิรุณโหตดปะสาสติคุมพันธานางอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุจจปิตัสสะพหะโบอิงชนะมามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตอนันตมโตยัสสัจจโนโมธรรมนานพิกโมพิกรังสมิติงวรัง ปัจจิมัจจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตจปิตัสสะพระหโบอินทะนามามหราอิทิมโตชุติมนโตวนนามนโตยัสสจุนโมทัมนาภิกโมขิคณังสตมิตริมนังอุตตะลัจจาทิสังราชาวิรูปุเวโลตตะปะตตะปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตจปิตัสสะพระหโบอินทะนามามหราอิทิมโตชุติมนโตวนนามนโตยัสสจุนโมทัมนาภิกโมขิคณังสตมิตริมนัง ปุริมะทิสังทะตะรัตโถทักิเนนะวิรุณหโกปฏิเมนะวิโรปโกภุเวโอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชามัมมันตาจัตุโลทิสาทั้นทะละมานาอัฏถสงวันเนกาปิลาวัตเวเตสังมายาวิโรโนวิโนวิวายาวิโนทาสาอากูวันจะนิกาสัทธามายากูเวนทุเวเรนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทะโนจามาเสโทจักินุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโธโอปะมัตโยจะเทวสุโตจะนามาตะลิจิตเสโนจะกันทโปนโรราชาชโนสโปอาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโดกันทพาสาหรา,าชุพิโมชมานาภิก,กามุงพิกขณาสมิจริงวนางังอาสาคูนาภสานาคาเวสาลาสาหะตะชะกากามะ รัสสตะลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุณาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนโเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสามิติงวนังเยนาคะราเชสหาัสาหลาันติทิพาธิชาปกิวิกสุทธัจักขูเวหายะสาเตวนมัชชะปตราติตาสุปันนาอิติเตสะนามะอภยันสะานาคะราชาณมาสิ สุปันนะโตเขมะมะกาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันจานาคาสุปันนะาสลณนะมะกังสุพุธทธังทิตาวัชิระหัตเถนะสะมุทังอัศุราติตาภาสะโลวาสะวสะัตเสเตอินทิมโจจัสัสิโนโกาละกัญชามหาพิสมาอัุราธานาเวคษา,าเวปจุติสุจิติจะปะหาลาโทนะอุจจิจหะสะใจจะปะลิปุตานางังสเปเวโรจานามากา สันนาอิตบาปลิงเสนางลาหุพัทโมุปากะมุงสะมะโยธานิปัตันเตภิกูนางสมวิติงวนังอาโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวาโยตถาคามุงประลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะยัสสสสานสหัสเมตตากรุณาการิกาอากูเทวายัสสิโนทะเสเตทัตตากายาสเปนานัตวานิโนทิมิโตจุติมิตโววนัโตโยัสสจโนโมทัพนาภิกรณ์มุงภิกรนังสมวิติงวนังเวทูจะเทวาสหะลีจะอัสมาจะทูเว ยมาจันทะสูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุลกิตาสุริย,ยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลกิตานักขตานิปุลกิตวาอากูมันทวาลาหกาวาสูนังวาสโวเศโทสกโกปา,กาคาุรินทะโธท้าเสเตทตตา,า,ายาสเพนานัตตะวันนิโนยทิมโตทุติมโตวันัมโตเจัจนโมทัมนำพิกาโมกุก,มมกมมน,นังตมิจริวังอาถาคูสหภูเทวาชะลามะักิสิิขาวิวะอาลิตกาจะโลชาจะอมมาปะปุ ปุพิพาสิโนโวะลุนาวะสหธรรมมาจาออจจุตาจะอเดชากาสุเลยะลุจิลาอากูอากูวะวาสะเวเนสิโนโท่านเสตสะสะทากายาสเปนะนัตตะวันนิโนยิมโตชุติมโตวันมมรรมัมโตจ่สัจจัโมทัมนาภิกขโมภิกขดังสมิติวมนังสมานามหาสมานามานุสาสมานุาสุตมาสกิทาปะทูสิกาอากูอากูมนโนปะทูสิกาอาถาโกะละโย เทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาลคามหาปาลคาอากูเทวายัสัสิโนทะเสเตทะสากายาสเปนานัตตะวันิโนอิติ์มโตยิทธิ์มิโตวันัตมโตยัสสจจนโมทัมมามาภิกขการมบูิพกนังสะวิจิงวนังสุกาการุมหาอรุณากากูเวคนัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอากูเทวาวิจักขาสัมามัตตาหาละขะชามิสกาจะยัสัสิโนทะนาอย่างอาคาปัจุโนโยทิสาอภิวัสติ ทัศเตทัตตากายาสเปนานัตตะวันิโนที่เป็นโตชุติเป็นโตวันนั้นเป็นโตยัสสัจโนโมทัมมานาพิกรรมงพิกระนังสมิจิงกรนังเกมิยาดุสิตายามากัตกาตะยัสสัจศิโนสัมพิตรากาสามะเสรษฐาโตตินามาจะอาสวาเิมานะละติโนอาคูอาสาคูปัลณิมิตาทัศเตทัตตากายาสเปนานัตตะวันิโนที่เป็นโตชุติเป็นโตวันนั้นเป็นโตยัสสัจโนโมทัมมานาพิกกัััังงงสิน สันเทเทเทเว,ะวะนิกายาสเพนานัตวะวณิโนนามันวเยนะอาไคาสูงเยจันเยสัติสาสาหัสฟา,า,าวุฒะชาติมกักขีลังโอคะติน,นะมะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทะวะอะสิกตาติตังชมสุพมมาปรมัตโตจะกุตตาอิทิมโตสาหาสันนางกุมารตินโสจะโอโสปาคะสัมมิติงวานางสาหัสาหาสะพมมะกาโลกาังมหาพมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสท่าเศรษฐาอิสลาอาคูฟันเจกะวะสะวัติโนเตสันจะมัตวัชโตอาคาหาลิโตปาลิวะปาลิวาลิโตเตจะสเปอาพิกันเตสสนเจเทเวสปมเกมารัเสนาพิกามิปันสะกันหัสสะวันทิยังเอทะคันหัตพันธะลาเคนะพันธะมัตถุโวสัมมันตาปาิวาเลทะมาโวมุจจิทะโกจินังอิติตัตะมหาสเอนโน การหาเสนังอเปสยิปานินาตรมาหัจจะสลังกันตวานะเพระวังยะถาปาบุสโกเมโกทะนยันโตสวิชุโกทาทาโสปัญจุทาวัติสังกุตโลอสะยังวเสตนิจะสพังอปิญญายะวาวคิตวานะจักุมาตโตอมันตะยิสัทธาสาวเกสเนรเตนารเสนาพิกันตาเตวิชานาาพิกโบ เตจะอัตตะมะกะลุงสุตวาพุทธสัตสาตนังวีตะลาคะเคหิปการมงเนสังโรมันปิอิจยุงตัพเเวิธิตะสังฆามาพระยาติตายัสสินโนโหทันติสหปูเตหิสาวะกาเตชะเนสุตาติบทส่วนธรรมจักรกับปวัตนาสูตรเอวาเมสุตังเอกังสัพพัญญัพระกบบาทและนักสิยังวิญญาติอิจิปนีมิเกยจะตัดโกก็กราบบรรจับว่าเกี่ยพิโกอามาเตสิเตมภพิเกินตาปะปัจจิเจนะสเสพิจปาโยจะยังไกรมิสุ กามสุขัลริกาณีโกอินโนกรมโมโพลเจชริโกนัตโยรสัสนิโตโยใจยังอัสสะกเรียมาสาริโยโภตุโกอรัณโยรัสนิโต เอเจเจพิเกอโอนเตนุปกรรมมัชิมาปฏิปทาตตกะเทนะวิตามุจาจะกุกกรณียนณกัณีอปรมะชาปิณญาสโพยานิปนิยสังวัตติกามะจะสาพิเกอมัชิมาปฏิปทาตตกะเจนะวิมุจาจกุกรณียนณกัณณีปรมะชาปิณญาสโพจะยานิปนิยสังวัตติอาไม่ว่ารโยังกิดกมกุศลยเจตังตัมมัติติสมาตังโภตัมมาปะตัมมากรรโตตัมาจิโวตัมาปัโมตัมาสติสมาติอายังโศสาิ อี่ทงโขพนิเกตุกังเลสจังจารปิุุกาจารปิุุกามลยันปิทุกังตกับปิจวาุกัสตมาสุปจจปิุุกาจัมปิสัมปโคทุโคปิยีิวิปโคทุโคจัมปิจังนาลาปติตมปิทุกังสังคิตเจนะปจาวานักันตาทุกาทังโพนิเกตุกสสมุจรโยราังยาจังตนาโพลงเปวิการนันิลาพัสสังกตาตตะตตพิานีเสยยะจังกรรมตนาปวัฒนาวิปาวันาทังโขพนพิเกตุกัสเนโรโตอาเลสจังโยตตาเจวั โตจารโปติเตี่ยสันโตมุติอนารโยตังโปตานพิเกตุกะนิโรธาคามณีปฏิปตาอริยะสัจจังอัยะมิวะอริโยตังโกมังคุสยยิจังตัมมิติสัมมาสังกโปตสัมมาปจัตสัมมากรรมโตตัมมาจิวสัมมาวิจมุตสัมมาสติสัมมาสติอีทั้งทุกขังเรศสัจติเมพิเกตุเปนุสุจตุตัมเมตุกะกุลเทวิยังทายทิพยาทายทิชาทายทิโกจัปปิ ตังโกนี่ตังทุกข์่างอะไรสจังปริยาตันติปริญญาตนิไม่พิเกตปุเปนุสุจเจตุตามีตุจักขุงก็ทัพิจิังทัจิมยาทัจิิยาทัาจิโกทัพิจิตังโกนี่ตังทุกข์่างอะไรสจังปริยาตันติไม่พิเกตปุเปนุสุจเจตุตามตุจักขุงก็ท่าพิจิญังทจิมยาทัาจิมยาทาจิโกทัาพิตังโกนี่ตังทุกขัมุสิโยและสจังปาตัปิมพิเกตปุเสุตเตุจาม อริยสัจจังปะหินติเมเิเกปุเพนุสุเจตุจตเมตุจักรุงทววิรังท้าจิมาท้จิชาท้จิโกตัพติอีทังทุกขกานโโทอริยสัจจังติเมเิเกปุเพนุสุเจตุจตเมตุจักรุงทววิจังท้จิมาท้จิชาท้จิโกตัพติตังโกวิธังทุกขกายนโยโอริยสัจตังติกะตัติเมเิเกปุเพนุสุเจตุจตเมตุจักรุงทววิังท้จิมาท้จิชาท้จิโกตัพจิทังโกรวิธังทุกขิกาันโยโท อีทางทุกกันโดทกรรมดีปฏิปิชาและสัตันติเมพิเกปุเปนุสุเทตุตเมตุจักุงทัาพนังทจุมญาท้จิพิจาทจิโกท้าิตังโกไม่ได้ทงทุกข์กันโดทากรรมีปฏิปาแลสัังภาเวตัติเมพิเกปุเปนุสุเทตุตเมตุจักุงทัาพนังท้จุมญาท้จิพิจาท้จิโกท้าจิตังโขไม่ได้ทางทุกข์กนโดยทกรรมีปฏิปิชาและสัังภาเวตันติเมพิเกปุเปนุสุเทตุตเมตุจักภูมิท้าพจิ ยาวะกีวันเจเมพิกเวมสุจตุโสรียสเจโตเอวันติะริวะตังทวัจจังยังยจตถาปุจังยานัสตังตุวิจังโหติอเนวะตาวังพิกเวสเจตเวเกโลเกสมานลเกสะปัมเกสะสะภะโภมณียาปัญญาสติวเตถิมนตถิยานุตัลังสามมาสามปิจิวิสัมพุตมุปัญญสิงยะโตจักรโมพิกเเมสุจตุโสเรียสเจโตเอยันติวริวะตังทวัจจังยังเจถาปุจังยานัสทัศนังตุวิจตังโหสิอเนวตาหังพิกเวสเตวะเกโลเกสมาเลเกสะปะมุเกสะสะง ยาณจักรปนะเมทัสนังอุตตาปฏิอากุปะเมมุ่มุติอัญญมณติมาจาตินาติสานิบุณะปปุะติสัพพะพะกานตสัมมนาปะจักเกียภิโกปะกโตปฏิตังวิจันตุอิมัสสิงจักรปณะเบยากะละนัสมิงปัญะมเนยัญมโตกัญญะสาวิยังังมีตัมมะลังตัมมะจักุงชทปจิยังกินจิตสมุทยะสัมปัตังสัมปัตังนิโรธาธรรมติปวติเตชพักตาธรรมตะเกปุมาเตวาช้าวิทุงเอตัมพักวัตาปารณสีตังวิสิปัญญามิคดีนุตังธัมมะจักังปวะตังอปติต อาปฏิวัติย We <Soon. S 2> ังอาธรรมะเนนะวะปพรหมเนนะวะมาเนนะวะปพรหมนาวาเกณฑ์นิจิวาโลกามิติปุมินังเทวินังสัตตังตุตตวะจตุมาลิกาเทววชาเวทุงจตุมังิการนงเทวินังสัตตังตุตตวาตาวังสิงสารเทววชาเวทุงตาวันสิงสานังเทวินังสัตตังตุตตวายามาเทวะมนุษย์ชาเวสุงยามานังเทวินังสตังตุตตวาตุติตาเทววชาเวสุงเนตุติตานังเทวินังสัตตังตุตตวาในมารติเทววิชาเวทุงในมารตินางเทวินังสัตตังตุตตวะปัตติเวาทนิมิตรวัตตินงเทวนััังงสตตตตุวา พโมมะกียติกาติบาวประชาวิทุงเอตัมปักตาปัณณาจียังอิจิปเนียม่คจีนุชตังจำมัจกังปาวติตังอปติจียังจำเนียนะพมะเนียนะมามาเนียนะพมนาวังเกนิจิวารกามิติอิติหานเตนะขะเนนะเตนะมูเตนะยะวะพโมะรัตตัวอฟูกันติอัญจัตทัชชะอสีโลกาัตุสังกัมปิสัมปาคัมปิสัมปะเวจิอปัมมโนจะอวลาโลโอโสโอเกปาตุโรหสิอติการเมระเทวานังเทวานุวาวังอัตโกภะกวาตานังตาณีสิอัญญาสิวัจโก กตัญญายาสิวัตโกโกัญติอิติทางยัมตคนัญจสอัญญโกตัญวเทวนามังโหสิติพุทธานุสติอิติปิสพกาลังสมาธุพุทโธวิจารณะสัโนตุกโตโลกะวิตุนตุโลวิสัตมันทายติาเทวมุนสังพุทโกติสวาาโตกตาตมันตติติโกกาลิโกหิปิโกอมัยิโกวัจิติโวิติสุปัตนโนภะโตสาวัตโกุปัตนโนภะโตสาวัตโกเจยปัตตวโนพุทโาัตตโกสาิจิปัต สัคตวาสัคตวาพุทธรัตนังโอตตังอุตมังวัลังอิตังเทวะมนุษยานังพุทธะเตชะนะโสตินานัสันตุปตะวะสเปยุขขาบูปะทเมนตุเตสัคตวาธรรมรัตนังโอตตังอุตมังวัลังปาริปาหูปะสมะนังธรรมะเตเชนะโสตินานัสันตุปตะวะสเปพุยาบูปะทเมนตุเตสกคตวาสังฆะรัตนังโอตตังอุตมังวัลังอาหุเนยังปายเนยังสังฆะเตเชนะโสตินานัสันตุปตะวะสเปยุคขาโลคาบูปะทเมนตุเต รคกถาสีนมัตชรเจน้นาสนากตาผู้จ่าเจตวรรัตน์านังจตุจักรสปังรัส a n g u l ปีมิงสุนราสภาตั้นหาตั้นหังกะละอาทาาาาะโย,พ,พ,พ,าายพุทธาทะวีสตินายกาสเปปฏิทิจมัหังพุทธเกตเตมุริศราสิสีปฏิทิตมัหังอุเรศพุทโธธรรมโอธรรมวิโรจนีสังโฆปฏิทิตมัหังอุเรศภะคุณังกะโะพัฒยเมรุรุอนุรุถโอสานิปุตโตจตักเกติโกตันโยปิจปาคัสมินกุลคารโนจามบังเกติสกเกติสวรรค์ในมัหังอาถุงอันตัญธาลา กัสโผจะมานาโมปะสุมามัทุเตเกสโตปิชปาคัสวินโสเรยวะปะมังกรนิสโนสนิสัมปโนตโตปิโตมุนิปึงกบุมาละกัสโผลเจโลมีสิติปัจะโกโสมะอย่งมัะในนิจังปสิศาติกุณกะโรปุณโณคุลิมาโลจัปปเรนทัสสิเวเทระปัญจมีชะตาลาาเตติละกามะมะเสสาสิติมาเทราวิชิตาเจนะสาวกกาเอตาสิติมาเทราจิตตมันโตเจโนลาสชาลันตาสีลาเตเจนะอังคามังเกสุตันติตารัตนังกุลโตอสิทักเกนิเมตตุตตะกังทัตตะกังวัตโตอสิวามีคุลิมมาาาลลกัััังขนนนทะะะะโปริตตตอด อากาเสรีชาตินาฏเสรชาติปกาศัชยสันติตาตินานานาวรสันติบาลตัตตปกาศรัตลังคาตาวาตาปิตาที่สันชาตาปายรัตตุปตาวาเสสาวีนะยังอนตุอนันตจีน่าเชะสาวิจตโตเมสกิจานัสชาสัมพุทธปัจเจรยที่นาปัญชาลมมัชลามหิเวนังตังหิเตเลสตาเปเรนตวังสเปเตมหาบุริสัสปาจินเจว่ามันโตสุกโตสุกลโกรที่นาลุภาเวนะสทิตุปาราโวธรรมาลุภาเวนะสทิตะเลสังโพสังคารลุภาเวนะสทิตันตารย์ะยศธตมารุภาวะปาริโตจารย์ไรมิทิมาป พ่อสวดพระหูมาจ้าาหุสัติตสาุตตังกิเมการจิตตกรสสเสนามังลังตที่ทมาิบารมุนิโตตันเตสามพุทธเชมากลานิมาลาติในกัมมาพิติตตะสังติงีโพลัมปนาละวะกะมัคขะมะทัทธะยังขังคันติจุตันตวิญีณิบามุนิโตตันเตสามพุทธเจชมาคลานินาลาคนิข้าเจ้าบลังติมัตตะปูถังตวิกจักกะมัน สัวนีวสุทารุณันตังเมตตังผู้จกับวิจิาทีจะวามินโตตันเจสาวุตุเจชมากราณีอุกิกตัทธะมติหัตสุทารุณันตังทวัจโยท่นนปะทังกุลิมนังตังอิจิวิังกาโมท่วามินโตตันเจสาวุตเชมากรานีกัตมานะกัตภูจาังอิวัตะปยาเจนญาทุกจวาจันทังท่านนัปเตันเจนะโสมาวิีงานที่จุวามณีโตตันเจสาวพุตเจชมกราณีสัจจังวิญญาณมัติสัจบาคเจกจงวัาปิโรปิตามังคติม นันตัวปะนสจัดกรวิปุตังวิติปุจเจนะเทนะปุจเจนะจทมาญาตโตสะเตสวิธิญาจิตตวานิโตันเจสาวัตุเจชมากรานิคดูข้าทีจุตุกะเกนะ์ุัตตาหัมังวุสุตจพิจารวิจารังญาณกจาวิจารณจิตตวามนิโชตันเจศาวัตุเจชมากลานิเอตาปิพุทธชยะบางคาละอัตถกาตาเยววาจโนทิเนะเจสาเตวัตันติหิตวะ นะเนกะวิวิธันนิจุปัสสานิีมกังตุกังอิทิกามเบญญาโนรสัพพัญโยมหาการลัิโกนาโตอิจายาสัพะปนิณังกุเรตวะปารมีสภะปโตสัมปบุญจันวังเอเตนะสจัจเจนทั้งหุตุเจชมังคลังชัยันโตภูชิยาโมเลสกยังวัดวัดนิวตัตโนเอวังตวังวิชโยโพหิชยสุชยาหมังเลอปะรลิจจะบังเกสีเสปะเจพิโปเกลยพิเสเกสัะพุทต่างดังอาคับโตปโมสติจุนักันตังสมังคลังปะพาตังตุวิธิตังสุภาโนสมุนโนโตจัสุยิสังพมจาสุปะบนังกาจ กวาจากำลังปัททะกินังปัททะกินังมโนกำลังปัจิติเจปัททะกินังปัททะกินานิกตะวานะวัจันตเตปัททะกินังปาวันตุสัพพะมังคลังหลังการตุสัพพเตยตาสัพพะทุถานุภาเวนะสตาตุติพวันตุเจพวันตุสัพพะมังคลังหลังการตุสัพพเตยตาสัพพะสมานุภาเวนะสตาตุติพวันตุเตปาวันตุสัพพะมังคลังหลังการตุสัพพะเตยตาสัพพะสังขารุภาเวนะสตาตุติพวันตุเตปฏิทานคถายาวะยาเทวตาสันติมัะวิหารวาสินีทุเปคาเลโพธิคาเล พระวันตุปูชิตาสติงกาลนเตทะวิหาระมะัทะเลเทราจามชานาวกาจากพิกขโบสาลามิกาธานะปฏิปูปาสกากามาจาเทสานิะมาจาอิสลาสัปปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาผูชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสทชาตาอัตโโบปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเะเตบเพปิทุกัสักาลนตุสังขยัง ท้าตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทถลาจะปุคลาสังโคโหตุสัมโคจะสัมโควะอัตถายะจะหิตายะจะเัมเหรักตตุสัตธมโมสัมเพปิธรรมจาริโนพุจริงสัมปาตุสัมปาปุเนยามะสัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธะาเสนสัมมาเทธาลังปะเวนชันโตเกราเลเพโภปวันสตุ พุทธิวาวายะสตรานังสมิตังเรตุเมธเนงมาตาปิตาจะอาตะชังนิจังรักขันติปุตตะังเอวังธรรมเะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุญโยจนะากชนะคาถาบทสงเทวราทุกขปตาจันนิทุขาพระยาปตาจันนิปยาโตกบปตาจันนิโสกาโหตุสเปปิปานิโนเอตาปตาจะอเมหิสัมปะทางภูญะสัปะทางสเปเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติจิติยาทานังทัตันตุสัพพายะ สีลังลักขันตุสัพพตาภาวนาภิรัตตาโหตุขันชันตุเทวตาคาตาสุมงคลคาถาโหตุสัปังสุบังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพ okay. am ุชานุภาเวนะโสตีโหตุโหตุเนรันตรังโหตุสัปังสุบังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนะโสตีโหตุเนรันตรังโหตุสัปังสุบังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีโหตุเนรันตรัง สัพเพผู้ชาผรลาปจารปเจะนั่นอย่างพลังจารจเจเจนัละขังพัตมิสัพปโสสัพเพผูาพระปาปจาปเจกนันอย่างหลังตานจัเจเจนะและขังพัตมิสัะโสสัพเพผู้ชาระปจาปเจกนัอย่างพลังตานจะเจเจนัละขังพัมิสัพโสสัพเพผู้ชาพระปาปจาปเจนันอย่างหลังตานณจัดเจเจนัละขังพัตมิสสะพโส สัพเพุทธาพระปัปตาปัจเจกันได้อย่างหวังันนจเตจเจนะละขังพัมิสสโสสัพเพุทธาพระัปตาปเจกันได้อย่างหังจันทนัจเเจนะละขังพรมิสสโสสัพเพุทธาพระัปตาปัจเจกันได้อย่างหวังจันทจาจเตจเจนะละขังพัมิสสโสสัพเพุทธาพระัปตาปัจเจกันได้อย่างหวังจนนัจเเจนะละขังพัมิสสโสด้วยภาพแห่งสัจจะอนิจฐานะภาพแห่งความจริและในส่งเห่งการบูชาพระราชนตัยและการยาบุตรเจริญผลพาสุภพระรม ขอช่วยเทเจิวดาทั้งหลายในโปรดอนุโมทนาในการสวดชิยมและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแะโปรดมนุยให้แก่ข้าพเจ้าและวผต้สมขคลพระติตาเจ้าตดีหรืเาตรดีเมื่อกูขอกไปต่อจำ้มรคนทั้งทัางตงคนทั้งที่สสิ่งทั้งครึ่งให้เป็นด้วยนภาพแหปรลิตงทำลายศักดิ์สิทธิ์ทุกการเทิสาธุคุณกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขออวายเป็นผู้ธวายบูชาทมบูชาสังฆบูชาขอมนจจริตาุท่์นขจั้จ เพราจากการทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบการณ์ทั้งหมดจะเริ่มลุ่นงในหน้าที่การงานจะน่าจบุูชาละมันทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยพร้อมด้วยทาทนาสานสมบัติโบราณสมบัติมีโรงทานอิ่มทานสำเร็จในการวิพากษ์วิจารณ์การสัเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจารวิภวิปปานใช้ทั้งสี่คืออยุวนาสุขภะละเถิดขออนุโมทนาบุญกับก็โคโยติจิตทุกท่าน